ฉูดฉาดสมราคาซูเปอร์โพลคนหนุนเสี่ยหนูอนุทินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งตามมาด้วยข่าวปล่อยละลอกแรก37รายชื่อนักเลือกตั้งไหลออกจากต้นสังกัดไปซบค่ายภูมิใจหนูต่อด้วยข่าววงในอีกชุดว่าตัวเลขคนย้ายค่ายจาก37อรหันต์ขยับเพิ่มเป็น 48-50 รายแล้วที่จะละทิ้งอุดมการณ์จากค่ายการเมืองเก่าไปสู่ความใช้ไหลของค่ายเสี่ยหนูที่เนื้อหอมกลิ่นฟุ้งจรุงกำจรไกลจนเป็นที่อิจฉาตาร้อนจากเพื่อนร่วมยุทธจักรการเมืองยิ่งนักเพราะตามรายงานสสจ่อย้ายพรรคเข้าซบเสี่ยหนูมีทั้งจากค่ายพลังประชารัฐเพื่อไทยก้าวไกลเศรษฐกิจไทยประชาธิปัตย์เพื่อชาติประชาภิวัฒน์ชาติพัฒนาและพรรครวมพลังแต่ที่น่าจับตาคือค่ายใหญ่อย่างพลังประชารัฐเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ซึ่งค่ายลุงป้อมนั้นว่ากันว่าโยกกัน 15-16 รายส่วนเพื่อไทยของเฮียโทนี่ไม่ต่ำกว่า10รายขณะประชาธิปัตย์ของเสี่ยอุดด้าแค่ 2-3 รายซึ่งอาจต้องรอความชัดเจนในวันประชุมพรรค 16 ธันวาคมนี้ทั้งนี้ถ้าสองขุมกำลังเดิมณวันนี้ของภูมิใจไทยฟาดไปแล้ว 63 เก้าอี้และถ้านับรวมกับอีกประมาณ 50 สสแล้วอนุมานว่าสอบได้ยกแผงจะทำให้ค่ายเสี่ยหนูผงาดเป็นพรรคระดับ 110 เสียงซึ่งก็จะเข้าใกล้ระดับความเป็นจริงตามที่ลูกพี่ใหญ่เนวินชิดชอบจอมขมังเวทอีสานใต้ประกาศกลางงานวันเกิดที่ผ่านมาว่าเลือกตั้งที่จะมีขึ้นขอให้คนในพรรคสู้ให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีบนเป้าหมายคือต้องได้สส120 เสียงขณะที่ค่ายภูมิใจหนูกำลังขึ้นหม้อค่ายลุงป้อมที่ลุงตู่แยกไปสานฝันตนเองก็ร้อนชาเพราะสสบางจังหวัดเช่นกาญจนบุรีต่างมีข่าวพาเหรดย้ายไปซบเสี่ยหนูกันยกจังหวัดหรือสสเมืองหลวงก็จรลีหนีห่างลุงขุนทหารเช่นกันจนทำให้ลุงป้อมคนแก่ขี้น้อยใจหลุดวาจาเอาไปให้หมดเลยก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรจะได้ปิดพรรคเลยซึ่งสะท้อนอารมณ์น้อยอกน้อยใจทั้งที่วันก่อนเพิ่งเปิดตัวดาวดังแดนสตอนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตรัฐมนตรีและสสพัทลุง8สมัยไปก็ตามทีส่วนค่ายเพื่อไทยของนายใหญ่ที่แว่วว่าจะไหลออกกว่า10รายนั้นด้านสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีตัวจี๊ดค่ายเพื่อไทยระบุว่าคนที่จะตัดสินสสก็คือประชาชนไม่ใช่คณะกรรมการบริหารพรรคเราไม่ห่วงเรื่องคนลาออกทางพรรคเพื่อไทยก็ขออวยพรให้ไปดีและเราก็เตรียมคนไปต่อสู้ในพื้นที่นั้นๆแล้วต่อให้พรรคภูมิใจไทยระดมคนไปเพียงใดก็ไม่เป็นปัญหาในการทำงานของเราเราพร้อมสู้ทั้ง 400 เขตอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามค่ายเพื่อไทยเพิ่งเจอเรื่องจุกจิกกวนใจอีกครั้งแล้วหลังพี่ศรีนายศรีสุวรรณจันยายื่นร้องเรียนต่อกกต.
กรณีทักษิณชี้แจงนโยบายขึ้นค่าแรง600 บาทอาจเข้าข่ายเป็นการชี้นำครอบงำกิจกรรมหรือนโยบายของพรรคการเมืองตามมาตรา 28 และมาตรา 29 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือไม่พรรคการเมืองที่ปล่อยให้บุคคลอื่นที่มิใช่สมาชิกครอบงำชี้นำอาจมีความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 ถึงขั้นกกต.เสนอศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคนั้นๆได้สำหรับค่ายก้าวไกลของหนุ่มทิมพิธานั้นกระแสยังทรงๆไม่โดดเด่นเหมือนช่วงแรกๆที่ติดนายกโพกับเขาเหมือนกันแต่ช่วงหลังดรอปลงไปในช่วงตลาดซื้อขายการเมืองก็ให้ปรากฏชื่อของนายคารมพลพรกลางสสบัญชีรายชื่อจะขยับฉีกไปซบค่ายเสี่ยหนูด้วยซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสวิงย้ายคนละขั้วเหมือนกันเพราะคารมนั้นเคยเป็นทนายเสื้อแดงแรงฤทธิ์ก่อนขยับมาเป็นสาวกก้าวไกลก่อนจะมีข่าวเดินทางไกลอีกครั้งข้ามห้วยไปสวามิภักดิ์ค่ายภูมิใจไทยอย่างไรก็ตามต้องจับตาความร้อนแรงความเนื้อหอมของเสี่ยหนูจะแผ่รังสีไปได้อีกไกลแค่ไหนและคนที่ย้ายมาจะเข้าวินตามที่หวังและตั้งใจไว้หรือไม่